สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะคะ ก็ออกจ่ายตลาดนะคะวันนี้ ก็เอาบรรยากาศตอนเช้าๆให้ทุกคนได้รับชมนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะ ไม่ร้อน อากาศกำลังดีนะคะ วันนี้ ก็เลยจะมาเอา บรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ตอนแรกก็จะมาที่ น้องๆนะคะ น้องๆนะคะ น้องๆก็ กำลังเล่นน้ำกันอยู่นะคะ ทุกคน ในความเพลิดเพลินของสัตว์เล็กๆนะคะ ที่น่ารักน่ารักทุกคนเห็นไหม ยืนเกาะเฉยเลยนะคะ เกาะเฉยเลยนะคะ น่ารักไหมน่ารักไหม นี่คือธรรมชาตินะคะ ธรรมชาตินะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงเช้านะคะ ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ นี่คือบรรยากาศที่สวยงาม เห็นไหมคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนจัด ถ้าร้อนจัดก็จะไม่ออกมาข้างนอกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือมันธรรมชาติ ที่ชอบที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีพวก ธรรมชาติที่แบบ ร่มรื่นนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สวยไหมคะ สวยไหมคะ ดูธรรมชาตินะคะ นี่คือธรรมชาติที่ดูแล้วแบบ มีความสุขนะคะ ดูน้องๆก็ เกาะน้ำเล่นน้ำอยู่นะคะ นี่คือนกเป็ดน้ำนะคะ นกเป็ดน้ำนะคะ ทุกคน นี่คือนกเป็ดน้ำนะคะ เป็นธรรมชาติที่ ดูแล้วแบบ เพลิดเพลินนะคะ นี่ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้านะคะ ก็ออกเดินจ่ายตลาดนะคะ ดูความสวยงามของสัตว์ แบบธรรมชาตินะคะ ทุกคนเห็นทุ่งหญ้าไหมคะ ทุ่งหญ้า ดูดอกไม้สวยงามมากนะคะ บรรยากาศเย็นสบายสบายวันนี้นะคะ ทุกคน ดูขนาดเป็นหญ้าดอกไม้แบบธรรมชาติยังดูสวยงามนะคะ ทุกคน นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ ที่ ข้างบ้านนะคะ ดูความสวยงามของดอกไม้หลายหลากสี สีขาวสีอะไรคือเขาหว่านเอาทิ้งเอาไว้นะคะ ทุกคนเขาหว่านเอาทิ้งเอาไว้ แต่ว่าเป็นธรรมชาติที่ดูแล้วสวยงาม นี่ก็เป็นทางเดินที่ กลับบ้านนะคะ ก็เป็นอะไรที่สวยสดงดงามนะคะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศแบบสบายสบายให้ทุกคนรับชมนะคะ กับช่วง สายๆนิดนึงนะคะ ประมาณ9โมงกว่านะคะ ก็เอาธรรมชาติให้ทุกคนได้รับชมเนาะเขียวชอุ่ม เขียวสดมากเลย ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้านะคะ ไม่ใช่ดอกไม้นะคะ ดูความสวยงามนะคะ ดูความสวยงามของดอกหญ้านะคะ ขึ้นแบบธรรมชาติ สวยงามมากนะคะ แค่หว่านทิ้งเอาไว้ ปีหน้าก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นธรรมชาติที่แท้จริงของบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ ให้ทุกคนรับชมดอกไม้ด้วยธรรมชาติแบบสบายๆช่วงเช้าๆนะคะ แต่ดอกไม้สวยงามมาก ก็ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้านะคะ เพียงแต่ว่าความสวยสดงดงามเขาแบบน่าชื่นชมนะคะ เนี่ยให้ทุกคนรับชมนะคะ ดอกสีขาวนะคะ จะเกิดทุกปีนะคะ จะเกิดทุกปี ก็นี่คือธรรมชาติช่วงเช้าๆนะคะ เนี่ยถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็จะบ้านก็ชอบนะคะ เป็นคนที่ชอบแบบธรรมชาติแบบนี้ ดูแล้วมันมีความสุขแบบมันเย็นเย็นตา ความรู้สึกแบบสบายๆนะคะ ก็นี่คือบรรยากาศของวันนี้นะคะ ถึงจะเป็นทุ่งหญ้านะคะ ทุ่งหญ้าที่หว่านทิ้งเอาไว้ แต่เขาก็มีความสวยสดงดงามนะคะ แบบหลากหลายสีธรรมชาตินะคะ มีทุกชนิดนะคะ ที่สะสมแล้วก็รวมทุกยี่ห้อ <laughs> มีหมดนะคะ ดอกไม้นะคะ ถามว่าดอกไม้ไหม จะเป็นหญ้าก็ได้นะคะ แต่ว่าความสวยงามแบบธรรมชาติเนาะ มันหาดูได้ยากนะคะ เพราะว่าแค่หว่านครั้งเดียวสามารถขึ้นทุกปีนะคะ ยิ่งหลาย ๆ ปีเข้ายิ่งจะสวยงาม เพราะว่าเขาจะแบบแตกยอดประมาณเนี้ยนะ ทุกอย่างก็เหมือนหญ้านะคะ ถ้าหญ้าแบบว่าถ้าเก็บเอาไว้นานๆเนี่ยพอเขาแก่แล้วเขาก็จะไม่ตัดนะคะ ปล่อยให้หญ้าร่วงนะคะ แล้วก็ปีหน้าหญ้าก็จะขึ้นมาเยอะกว่านี้นี่คือเป็นที่โบสถ์นะคะ ตรงนั้นที่โบสถ์นะคะที่เห็นนะคะ ที่ในเมืองนะคะ ตรงนั้นนะคะ เป็นธรรมชาติที่แบบตอนเช้าๆเนี่ยแบบสดชื่นมากนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมแบบทั้งดอกไม้แบบธรรมชาติช่วงสายๆนะคะ ความสวยของดอกไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนมีหลากหลายนะคะ มีหลากหลายมากเลยนะคะ ก็เป็นธรรมชาติจริง ๆ เลยนะคะ ดอกนี้ก็สวยนะคะ ดอกนี้ก็สวยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน อาจจะร่วงโรยนะคะ อาจจะมาช้านะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่จัดไว้แบบสวยงามนะคะ นี่ความสวยของดอกไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติมากเลยเนี่ยก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยเขาจะทำเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วสดชื่นนะ สดชื่นมากเลยนะคะ นี่ขนาดต้นหญ้ายังมีความอ่อนช้อยนะคะ อ่อนช้อยมากเลยนะคะ นี่คือธรรมชาติที่หาได้ยากนะคะ การที่เราจะมีโอกาสได้รับชมดอกไม้สวยๆบรรยากาศนะคะ มันหาดูได้ยากนะคะ ช่วงนี้ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ขนาดดอกนี้ก็สวยนะคะ เนี่ยธรรมชาติ เห็นไหมคะ รับชมดอกไม้ รับชมบรรยากาศช่วงเช้าๆ ถามว่ามีกลิ่นหอมไหมคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีกลิ่นหอมเลยนะคะ เพียงแต่บอกว่าความสวยเท่านั้น จะไม่มี อันนี้เหมือนกับมิ้นท์นะคะ เหมือนกับมิ้นท์นะคะ เหมือนกับต้นมิ้นท์นะคะ เนี่ย อันเนี้ย เหมือนกับต้นมิ้นท์เลยนะคะ แต่ว่าไม่หอม แต่ความอ่อนช้อยของดอกไม้เท่านั้นแหละ อ่ะฮะ ตอนเช้าๆก็จะมีหมอกนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูชัดๆนะคะ เนี่ย ดูความสวยงามนะคะ สวยงามอ่อนช้อยมากเลยนะคะทุกคน เนี่ย หาดูได้ยากนะคะ ดอกไม้ที่แบบว่าตอนเช้าๆจะสดชื่น แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ มีหมอกยังอยู่นะคะ ให้ทุกคนซูมให้ใกล้ๆนะคะ สวยไหม ชอบมากเลยนะคะ บรรยากาศแบบนี้ เนี่ย เห็นไหมคะ สีสันนี่สวยงามมากเลยวันนี้นะคะ ก็นี่แหละเอาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศ แล้วก็ดอกไม้สวยๆนะคะ ตอนช่วงเช้าๆของเนเธอร์แลนด์นะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็รักและคิดถึงกับทุกๆคนเช่นกันนะคะ บ๊ายบาย Love Love กับทุกๆท่านเช่นกันนะคะ